อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วิชาการงานอาชีพชั้นป .สาม วันนี้นะคะ เรามาขึ้นเรื่องใหม่เรื่องงานเกษตรนะคะ พืชผักสวนครัวนั่นเองนะคะ นักเรียนป .สาม รู้จักพืชผักสวนครัวกี่ชนิดบ้างคะ ใครรู้จักบ้างว่าพืชผักสวนครัวมีอะไรบ้างนะคะ และเรานะคะ เคยจับเคยสัมผัสเคยกินมันหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็มาพบกันในวิชากอทได้เลยค่ะ ผักสวนครัวหมายถึงอะไรคะ หมายถึงพืชที่เรานะคะปลูกสามารถปลูกได้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อใช้ในการปรุงหรือว่านำมาบริโภคนะคะ เป็นอาหารทำอาหารในครอบครัวเราเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยนะคะที่สถานที่ที่เราปลูกนะคะสามารถใช้พื้นที่เพียงแค่เล็กน้อยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่มากมายมหาศาลนะคะ สามารถใช้บริเวณบ้านบ้านบ้านของเรานะคะ บริเวณที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะปลูกผักสวนครัวของเราได้นะคะ อันนี้คือความหมายของพืชผักสวนครัวนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าพืชผักสวนครัวมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าดูจากภาพนี้นะคะ เห็นไหมว่าพืชผักสวนครัวที่เรารับประทานได้ ที่เรานำมาบริโภคนะคะ เป็นอาหารในแต่ละมื้อของเรานะคะ มาจากการปลูกนะคะ ปลูกได้ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรคะ เห็นไหมคะ มีมะเขือเทศแตงกวานะคะ ตำลึงนะคะ มันเทศ มะเขือเทศนะคะ ต่างๆ แตงกวาหอมใหญ่หอมแดงนะคะ ทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่าพืชผักสวนครัวนะคะ และมีมากกว่าภาพนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่คุณครูได้นำมาเท่านั้นนะคะ เห็นไหมว่าทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือผักสวนครัวนั่นเองใช่ไหม และนะคะ มาดูค่ะว่าพื้นที่บริเวณที่เราเหมาะสมต่อการปลูกนะคะ ไม่ต้องมีมากมายเลยค่ะ ดูจากภาพที่หนึ่งนะคะ ลูกศรภาพที่หนึ่งเขาปลูกในไหนคะ ในพลาสติกกระปุกเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ สามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวที่บ้านเราได้นะคะ หรือทำเป็นที่แขวนค่ะ แขวนนะคะ แขวนตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือมีกระบะใหญ่ๆนะคะ ที่จัดเรียงกันเป็นแถวนะคะ นี่ก็สามารถจะใช้เป็นพื้นที่ในการปลูกผักสวนครัวได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบ้านใครนะคะ อาจจะมีพื้นที่หน่อยนะคะ ก็มีกระบะที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ มีพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะคะ ก็สามารถปลูกพืชผักสวนครัวหลายๆชนิดนะคะ ลงในบริเวณเดียวกันได้นะคะ ผักพวกนี้นะคะก็ขึ้นง่ายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเก็บกินนะคะ ได้ตลอดนะคะ หรือนะคะ ถ้าเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนก็สามารถที่จะปลูกพืชผักสวนครัวได้เช่นเดียวกัน ปลูกยังไงคะ ก็ปลูกในนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาใช้ล้อรถยนต์นะคะ แล้วเขาก็อัดทรายลงไปค่ะ แล้วก็ลงเมล็ดลงพืชผักลงไปนะคะ เพื่อจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักการใช้ รู้จักการปลูกนั่นเองนะคะ หรือนะคะ บางบ้านนะคะ อาจจะทำเป็นธุรกิจนะคะ ทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายค่ะ ขาย ขายผักสวนครัวนะคะส่งส่งออกตลาดนะคะก็มีพื้นที่ใหญ่ๆใช่ไหมคะเหมาะสำหรับการทำพืชผักสวนครัวนะคะแม้ว่านะคะเรานะคะจะมีพื้นที่เพียงเล็กน้อยนะคะหรือเรามีพื้นที่ กว้างขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะเราก็สามารถที่จะลงนะคะพืชผักสวนครัวของเรานะคะหลากหลายชนิดเพื่อที่จะรอผลนะคะรอผลผลิตเก็บเกี่ยวนั้นมาบริโภคหรือนำไปค้าขายได้นะคะอันนี้นะคะก็คือพืชผักสวนครัวนั่นเองนะคะ และเราก็มาดูนะคะประเภทของผักสวนครัวนะคะประเภทที่หนึ่งนะคะช่องสี่เหลี่ยมแรกคืออะไรคะผักสวนครัวที่ใช้ผลและ ฝักเป็นอาหารนะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูนะคะดูภาพประกอบได้เลยในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะในหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ผักสวนครัวชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือเราใช้ผลของมันนะคะมาเป็นอาหารมีอะไรบ้างคะในหนังสือของเราบอกว่ามีมะเขือเทศมีพริกมีฟักทองมีมะระอ่ะมีหลายๆอย่างเลยนะคะมีมะนาวใช่ไหมคะก็เป็นผลเราก็นำผลมันมาใช้ใช่ไหมคะนี่ก็คือตัวอย่างภาพที่ครูได้นำมานะคะ มะเขือเทศพริกสตอนะคะอ่าแล้วก็ถั่วนะคะถั่วพูนะคะอันนี้ก็คืออะไรคะตัวอย่างพืชผักนะคะที่เป็นผลเราใช้ผลมันนั้นมาเป็นอาหารมาบริโภคได้นะคะส่วนที่สองค่ะคืออะไรคะคือผักสวนครัวที่เราใช้รากของมันใช้ลำต้นที่อยู่ใต้ดินของมันและหัวของมันนะคะเป็นอาหารมีอะไรบ้างคะในตัวอย่างของเรามีอะไรบ้าง มีหอมใหญ่ค่ะหัวหอมใหญ่นะคะมีกระชายมีหัวไชเท้ามีกะหล่ำปีนะคะและในหนังสือของเราก็มีเพิ่มเติมมากกว่านั้นค่ะมีมันมีเผือกมีแครอทนะคะอันนี้คือตัวอย่างของพืชผักสวนครัวที่เป็นประเภทหัวหรือรากที่อยู่ใต้ดินลำต้นที่อยู่ใต้ดินของมันนั้นใช้มาเป็นอาหารบริโภคได้นะคะมาปรุงเป็นอาหารได้นะคะต่อไปผักสวนครัวที่ใช้ใบลำต้นเป็นอาหารอ่าผักที่ใช้ใบนี่ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะเยอะพอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็น ใบสะระแหน่ผักบุ้งผักคะน้าต้นหอมนะคะผักชีทั้งหลายนะคะก็เป็น พืชพืชสวนครัวผักสวนครัวที่เราใช้ใบของมันนะคะ มาเป็นอาหารนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปค่ะประเภทที่สี่นะคะผักสวนครัวที่เราใช้ดอกของมัน ใช้ดอกของมันนะคะคือดอกที่เป็นสีๆนั่นแหละนะคะเราใช้ดอกของมันมีอะไรบ้างคะมีดอกแคนะคะมีดอกสโหนนะคะดอกกระหล่ำนะคะแล้วก็ดอกขจรนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะในหนังสือเราก็สามารถดูเพิ่มเติมได้นะคะต่อไปค่ะพืชผักสวนครัวนะคะที่เราใช้ก้านของมัน ก้านของมันค่ะมาเป็นอาหารมีอะไรบ้างคะมีอ่า ต้นคูนนะคะ สายบัวนะคะ ก้านของ ก้านของบัวสายนะคะสายบัวใช่ค่ะของเดียวกันเลยนะคะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ หน่อไม้ฝรั่งนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของ พืชผักสวนครัวที่เราใช้ก้านของมันมาเป็นอาหารนั่นเองนะคะ ลองไปถามพ่อแม่เราดูนะว่าเราใช้ได้จริงหรือเปล่าคะนำก้านของมันมาเป็นอาหารนะคะ แน่นอนว่าพ่อแม่ของเราตอบว่า ใช่ค่ะ เรานำมาใช้เป็นอาหารได้นะคะ และปรุงอาหารได้อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือประเภทของผักสวนครัวทั้งหมดมีกี่ชนิดนะ มีห้าประเภทใช่ไหมคะ ประเภทแรกคือประเภทที่เราใช้ผลและฝักของมันเป็นอาหาร ประเภทที่สองคือ เราใช้รากลำต้นที่อยู่ใต้ดินนะคะ หัวของมันที่อยู่ใต้ดินมาเป็นอาหารใช่ไหมคะ ประเภทที่สามคือเราใช้ใบ และลำต้นเป็นอาหาร ประเภทที่สี่คือเราใช้ดอกเป็นอาหาร และสุดท้ายเราใช้ก้านของมันมาเป็นอาหารนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือประเภทของผักสวนครัวนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เปิดหนังสือของตนเองในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ แล้วเราก็มาดูว่าประเภทผักสวนครัวแต่ละอย่างนะคะ ข้อความที่เขาให้มาที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นสีสีในช่องสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ จะอยู่นะคะตรงกับประเภทผักสวนครัวในข้อใดบ้างนะคะ คุณครูนะคะจะทำให้แต่นักเรียนต้องเขียนเองนะคะ คุณครูจะมีรูปมาให้แต่นักเรียนต้องเขียนชื่อของมันลงไปในช่องว่างเองนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่งของคุณครูนะคะ คือช่องข้างบนใช่ไหมคะ ผักที่ใช้รากลำต้นใต้ดิน และหัวของมันเป็นอาหารมีอะไรบ้างคะอ่าหัวหอมแดง แครอท เผือกนะคะ หอมใหญ่ หัวไชเท้าและมันฝรั่งนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นตัวอย่างของ ผักสวนครัวที่มีลำต้นอยู่ใต้ดินนะคะ เรานำรากของมันนำหัวของมันนะคะ มาเป็นอาหาร ถูกต้องไหมคะ นักเรียนนะคะ ก็เติม ข้อมูลนะคะ ที่คุณครูได้บอกมานะคะ จากภาพแปลเป็นตัวอักษรใช่ไหมคะ ตัวอักษรเขาก็ให้มาแล้วนะคะเราแค่เติมลงไปในช่องว่างเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ผักที่ใช้ใบลำต้นนะคะ เป็นอาหารนะคะ อ่าสักครู่นะคะ อ่านี่ครูเขียนเกินมาหนึ่งคำนะคะอ่าใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารมีอะไรบ้างคะ ภาพแรกนะคะก็คือ อ่าสักครู่นะคะ ผักบุ้งค่ะ เราใช้ใบและลำต้นของมันเป็นอาหารได้ใช่ไหมคะ มาผัดมาผัดบุ้งไฟแดงใช่ไหมคะกะหล่ำปีนะคะคะน้าตำลึง ใบโหระพานะคะ และก็ อันนี้อะไรคะ อันนี้ทราบไหมอะไร ผักกวางตุ้งนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของผักที่เราใช้ใบและลำต้นของมันมาเป็นอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ ผักที่เราใช้ผล ผลของมันนะคะ ที่ออกมาจากดอกนั่นเองนะคะ มาเป็นอาหารให้แก่เรามีอะไรบ้างคะ มีมะเขือนะคะ มีแตงกวา มีพริก มีฟักทองนะคะ ต่อไปนะคะ ผักที่เราใช้ดอกนะคะอ่ายังมีมะระแล้วก็มีบวบเลยนะคะเมื่อสักครู่นะคะ ต่อไปนะคะมีดอกขจรค่ะ ดอกสโหนแล้วก็ดอกกระหล่ำนะคะ ผักที่เราใช้ก้านนะคะ ก็หอมค่ะ ต้นหอมอ่าอันนี้ก็คือบัวสายเหมือนเดิมนะคะ โอเค และนะคะคุณครูขอมอบหมายนะคะ ให้นักเรียนนะคะ กลับไปทำใบงานนะคะ โดยคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะทำตามที่คุณครูบอกได้เลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกผักสวนครัวมาเพียงแค่หนึ่งชนิด หนึ่งชนิดนะคะ พร้อมบอกชื่อและก็ประโยชน์ ของมันนะคะ แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะครูอยากรู้ว่านักเรียนรู้จริงหรือเปล่านะคะ ใช้ผักอะไรนะคะอ่าคุณครูมีตัวอย่างค่ะเช่นนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาชอบผักชนิดนี้มากๆเลยเขาก็บอกว่าไงคะผมชอบนะคะ ผมชื่อเด็กชายจุดๆๆนะคะ ผมชอบใบกระเพรานะคะ พืชผักสวนครัวชนิดนี้คือใบกระเพรานะคะ ใบใบกระเพรานะคะ เป็นผักสวนครัวใช้ทำอาหาร เช่น ข้าวผัดกระเพรานะคะ ประโยชน์ของมันคือช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น และป้องกันอาการหวัดได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างใบงานคุณครูนะคะ และวิธีการอัดคลิปนะคะ คุณครูก็หวังว่าวันนี้นะคะ เรื่องพืชผักสวนครัวนักเรียนจะมองภาพนะคะ ตัวอย่างที่ครูให้ไปนะคะ และรู้จักชนิดของพืชผักสวนครัวได้มากขึ้นนะคะ และก็อย่าลืมว่าพืชผักสวนครัวนั้นนะคะ เรานะคะสามารถที่จะนำมารับประทานไปปรุงอาหารได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปลูกได้โดยที่ใช้พื้นที่เพียงเล็กน้อย ก็สามารถจะให้มันเจริญเติบโต แล้วก็เราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตของมันได้นะคะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมมาที่ครูมอบหมายไปนะคะ ให้นักเรียนเลือกผักสวนครัวมาหนึ่งชนิด พร้อมอัดคลิปบอกชื่อและประโยชน์ของการนำไปปรุงอาหารนะคะ วันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพชั้นป สาม คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ